สวัสดีค่ะ เจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเองนะคะ วันนี้ใบเตยก็มาทำคลิปนะคะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน หัวข้อแรนดอมอ่ะยังไม่ได้คิดเลยว่าจะทำหัวข้ออะไรนะคะ เอาเป็นว่าเราจะมีข้อความด่วนเนาะ ข้อความด่วนจากไพ่ถึงคุณตอนนี้นะคะ ข้อความด่วนจากไพ่ถึงคุณตอนนี้ ความเปลี่ยนแปลงนะคะที่ชัดเจนขึ้นกำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณหัวข้อยาวไปไหม แต่ไม่เป็นไรหรอกอ่านไปเรื่อยๆนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องของคุณ ให้มันเป็นข้อความพิเศษที่คุณเข้ามาฟังแล้วคุณสบายใจก็แล้วกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มเช็คกันเลยนะคะ ใช้ไพ่ชุดนี้นะ ลองตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้พลังงานของเราตรงกันนะ เปิดตะเกียงวิเศษก่อน ไม่ได้จุดเทียนเราก็ต้องเปิดตะเกียงวิเศษนิดนึงนะคะ ดูกันนิดนึงค่ะว่าพลังงานของเราเป็นยังไง เราเปิด10ใบรวดเดียวเลยนะ ไพ่5ไม้เท้ากับไพ่4ดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็เด็กไม้เท้านะคะ ยังไงกับชีวิตดีเนี่ย <laughs> บางคนก็บอกว่าเอ้ยแม่หมอ5ไม้มาใบแรก ยังไงก่อน7ไม้เท้า เอ้ย6ไม้สิ ขออภัยค่ะ Justice นะคะ พลังงานจริงๆก็ไม่ได้แย่นะ เอาจริงนะ มันค่อนข้างที่จะมีทั้งความวุ่นวายและความนิ่งงันในพลังงานของเรานะคะ จะบอกว่าวุ่นวายจนหัวหมุนก็ไม่เชิงนะ ไพ่10เหรียญนะคะ อัศวินไม้เท้า2ดาบ The Star นะคะ สำหรับคนที่เปิดมาฟังคลิปในวันนี้บางคนอาจจะอยู่ในกลุ่มราศีที่เกี่ยวข้องกับธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนู เกิดปีมะเสงปีมะโรงนะคะ เกิดปีมะเมีย หรือเกิดปีจอก็ได้นะคะ เกี่ยวกับธาตุลมแล้วก็ราศีกุม แล้วก็มีธาตุดินมาด้วย ราศีตุลด้วย กุมตุลนะคะ เมษสิงห์ธนูค่อนข้างโดดเด่น แต่ถ้าไม่ตรงก็ไม่เป็นไรก็เข้ามาฟังได้ พลังงานช่วงแรกที่ใบเตยเห็นเลยนะคะ มันก็เป็นความวุ่นวายอยู่ชั่วขณะหนึ่งนะ เป็นความวุ่นวายอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็มีความนิ่งงันอยู่ช่วงหนึ่ง คือเราไม่ได้วิ่งตามอารมณ์ของใคร เราไม่ได้วิ่งตามความวุ่นวายในชีวิตที่มันเกิดขึ้น แต่เหมือนเรากำลังพยายามปรับตัวนะคะ พยายามปรับตัวแล้วก็วางแผนชีวิตของเราเนี่ยนะคะ ให้มันเป็นไปตามสเต็ป เป็นไปตามขั้นตามตอน เป็นไปตามวิถีทางที่มันควรจะเป็น มันเลยเป็นไพ่ Justice กับ The Star ไม่ว่าจะมีอะไรที่มันผ่านเข้ามาในชีวิต เราค่อนข้างที่จะตั้งรับได้นะคะ อย่างทันท่วงที และค่อนข้างที่จะมีสติด้วยนะคะ บางครั้งอาจจะเหมือนเราคิดช้า ตัดสินใจช้าหรือทำอะไรช้าๆ แต่จริงๆ คุณต้องการความชัวร์ คุณต้องการความชัดเจนก่อน คุณถึงจะ action นะคะ เรือที่จะไปรบหรือไปแข่งขัน เนี่ยเห็นไหมคะ 10 เหรียญนะคะ จะมีชัยชนะได้เนี่ยก็คือต้องมีการวางแผนให้มันเป็นระบบระเบียบ ให้มันเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่มันไม่ได้ขึ้นมาแบบเฮ้ยดูน่ากลัว ถามว่าข้อความด่วนจากไพ่ถึงคุณตอนนี้ ที่มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่มันจะเกิดขึ้นในทุกๆวันเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไร มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงในชีวิตของคุณนะคะ ความคล่องตัว ความสงบ ความสบายใจเนาะที่มันเกิดขึ้น ทั้ง3เหรียญทั้ง The Star ชีวิตอาจจะมีความวุ่นวายบ้างบางช่วง แต่ก็จะสุขสงบร่มเย็นในที่สุดนะคะ บางท่านก็อาจจะมีการไปเรียนเพิ่ม ไปหาความรู้เพิ่ม มีการพัฒนาตัวตนอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราอาจจะไม่ได้ไปยึดติดกับหลักการเดิมๆ ไปยึดติดกับความสำเร็จเดิมๆ วิถีทางหรือชีวิตของคุณเหมือนคุณต่อยอดคุณพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ บางคนก็ไปเรียนไปเข้าคอร์สเรียนออนไลน์เพิ่มเติม หรือฟังพอดแคสต์ฟัง คอนเทนต์ที่มันเป็นคอนเทนต์เชิงสร้างสรรค์ เราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเสพเรื่องลบๆเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมเยอะนะคะ ชีวิตมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเรื่อยๆ คือเราไม่ได้ไปยึดติดกับความสำเร็จเก่าๆ เราอาจจะเคยเป็นอีกหนึ่งคนที่แบบ เคยประสบความสำเร็จมากๆ แล้วชีวิตมันก็ผ่านอะไรมาในระดับหนึ่งนะคะ แล้วมันก็อยู่ในช่วงที่มันนิ่งเงียบ แล้วก็ช่วงที่มีทั้งช่วงที่เฟื่องฟู ช่วงที่นิ่งเงียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เราก็ยังไม่เคยหยุดพัฒนานะ ไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ไหน เจอผู้คนแบบไหน เจองานแบบไหน เราก็ยังตั้งหน้าตั้งตา ทำในสิ่งที่ควรทำ เป็นในสิ่งที่ควรเป็นนะคะ รักษาระดับพลังงานของตัวเองให้ดี คิดบวกนะคะ แล้วก็พัฒนาความรู้ใหม่ๆ อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ มีความสำเร็จที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นต่อเนื่องเกิดขึ้นตลอด อันนี้ก็คือสิ่งที่ใบเตยเห็นจากเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้นะคะ เราอาจจะแบบว่า คือเจออะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วแหละ ชีวิตมีทั้งสำเร็จ มีทั้งผิดหวัง มีทั้งล้มลุกคลุกคลาน แต่เราก็ยังแบบว่ายังเดินต่อ ยังก้าวต่อ ก็ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง นะ การงานก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปได้อย่างดีเยี่ยม นะคะ มีการอบรมสัมมนาหาความรู้อะไร เราก็ยังทำอยู่ อันนี้คือสิ่งที่ใบเตยเห็น แล้วใบเตยก็มองว่าน่าชื่นชม ถ้าเป็นคนบางคนก็คงจะแบบว่า ติดกับดัก ความสำเร็จบางอย่างไปแล้วนะคะ แต่ของเรามันเหมือนโอเคแหละสำเร็จ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปติดกับดักนั้นนะคะ มันก็เลยเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างที่จะรักษาระดับพลังงานของตัวเองไว้นะคะ การเปลี่ยนแปลงที่มันชัดเจนขึ้นในทุกๆวันก็คือคุณเติบโตขึ้น นะคะ เติบโตขึ้น เข้าใจชีวิตมากขึ้น มองเห็น มุมมองใหม่ๆนะคะ ในมุมที่คนอื่นไม่เห็น แต่คุณเห็น คนอื่นไม่เห็นแต่คุณเห็น อันนี้คือข้อความจริงและอีกหนึ่งข้อความที่ไพ่พูดถึงคุณในวันนี้นะคะ ทีนี้เราไปดู สำรับอื่นต่ออีกนิดนึงนะคะ อันนี้เราก็พูดประมาณนี้นะตามไพ่เนาะ เหมือนกล้องมัวหรือเปล่าไม่แน่ใจ มัวมัวเบลอๆไหมเนี่ย ใบเตยจะใช้ไพ่ ที่เป็นไพ่Oracle Card นะคะ เปิดเพิ่มนิดนึง ทางแยก เลือกอะไรดี เหมือนไพ่สองดาบเลยเนาะ แสงสว่างนะคะ ไม้ขีดไฟก้านเล็กๆอ่ะ ที่ดูเหมือนจะแบบว่า <laughs> ไม่มีแสงสว่างแล้วอ่ะ แต่ว่ามันมีแสงสว่างตรงนั้นนะคะ รูปผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์แล้วก็คิดถึงเรื่องของลูก แล้วก็ให้ระวังเรื่องคนเนาะ คนหนึ่งไว้ใจ คนหนึ่งไม่น่าไว้ใจ แล้วก็เรื่องของยาบางประเภทที่เราใช้ต่อเนื่องมาหรือการใช้พฤติกรรมเดิมๆนะคะ อย่างต่อเนื่องโดยที่เราไม่ได้ระมัดระวังตัว จะเป็นกลุ่มอาหารที่เราทานซ้ำๆ กลุ่มยาบางประเภทที่เราใช้บ่อยๆนะคะ เครื่องดื่มบางอย่างที่เราดื่มบ่อยๆนะคะ ก็ต้องพยายามที่จะปรับใหม่นิดนึงจะได้ดีขึ้น ส่วนในเรื่องของการตัดสินใจใบเตยมองว่าคุณมีสติอยู่แล้ว ไพ่มันขึ้นมาเป็นไพ่ทางแยกเนาะ ต้องเลือกอะไรสักอย่าง คุณน่าจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองแหละ แล้วก็ช่วงเนี้ยนะคะ ในระยะ1เดือน 1เดือนนี้แหละ ที่คุณมาเปิดเจอคลิปนี้ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจใครง่ายๆทั้งนั้น ไม่ใช่ทุกคนที่จะจริงใจแล้วก็หวังดีแล้วก็ปรารถนาดีไปกับคุณนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลงใบเตยพูดไปแล้ว ส่วนเรื่องของข้อความเตือนก็เตือนเกี่ยวกับเรื่องของคน เกี่ยวกับเรื่องของยาบางประเภทที่ใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน สารเสพติดบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นกลุ่มแอลกอฮอล์ยาบางประเภทที่เราไม่รู้ข้อเสียของมันหรือโทษของมันเนาะ ยาแก้ปวดอะไรพวกนี้นะคะ ยานอนหลับอะไรอย่างนี้ กลุ่มเครื่องดื่มที่เราดื่มบ่อยๆ แบบมันสะสมอะไรพวกนี้นะคะ พวกขนมนมเนยของกินของใช้บางอย่างที่เราไม่ค่อยได้เปลี่ยนมันอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองไปทบทวนดูว่ามันมีอะไรที่เราไม่ค่อยได้เปลี่ยนมันหรือเปล่านะคะ ส่วนในเรื่องของการตั้งครรภ์ก็ถือว่าลงตัวนะ ราบรื่นดี ถ้าแบบวางแผนจะมีเบบีในระยะเวลา1เดือนนี้ ก็ต้องรีบไปปรึกษาแพทย์เลยนะคะ ถ้าใครจะปล่อยธรรมชาติก็ปล่อยได้เลย หรือว่าจะไปติดต่อแพทย์ที่เขามีความรู้ด้านนี้ ความเชี่ยวชาญด้านนี้ ก็มีโอกาสสมหวังนะคะ ส่วนใครที่รอคอยคำตอบก็จะได้รับคำตอบที่ดีนะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ วันนี้ก็คงลงประมาณนี้แหละนะคะ เป็นแรนดอมสั้นๆ ที่เป็นข้อความเตือนจากไพ่แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคุณในทุกๆวันที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ พิมพ์รับคำทำนายดีๆ ใต้คลิปนี้นะคะ